อันนี้ได้ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ แฟนเพจของ My Ford Auto ทุกท่านเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ My ก็จะมาแบบว่าไลฟ์สดให้กับคุณลูกค้าได้ดูสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว XLT แต่ My ได้ทำแบบว่าคลิปไว้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ในช่อง YouTube หรือว่าเพจของ My เดี๋ยว My จะอัปเดตให้ดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ My จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ My ยังไม่ค่อยได้รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดู เขาจะมาพร้อมกับกระบะแคปตัวนี้เลย จะเป็นตัว XLT นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แต่เป็นแคปเนาะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ อันนี้ก็ด้านหน้าของเขาก็จะไม่ได้แตกต่างกับตัว XLT สี่ประตูมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกันหมดทุกอย่าง อันนี้ก็คือมาแบบว่าแบบเดิมๆ ไม่ได้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ แต่ว่าแค่แบบว่าเออพามาดูว่าอ่ะกระบะแคปเขาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็แบบว่าความกว้างเขาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์หกสปีดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลภายในก็จอเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันกับตัวสี่ประตูเลย แต่กระบะแคปเขาแบบว่าข้างในอ่ะตัวนั่งอ่ะคือกว้างมากๆเลยสำหรับคันนี้สวยงามลองดูรอบๆคันนะคะอ่าก็อย่างที่ไมค์บอกว่าออปชันของเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก ก็แค่แตกต่างกันที่ว่าอ่าเป็นตัวสี่ประตูกับกระบะแคบนะคะ แล้วก็จะมีด้านนี้เลยที่เราแต่งโชว์ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะอ่าอันนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของตัวสติกเกอร์แล้วก็ลายแม็กที่เราเปลี่ยนแปลงไปลายแม็กตัวนี้ก็จะเป็นของยางอ่านันกังนะคะแม็กก็จะเป็นของแบบว่าในสไตล์แบบว่าออฟโรดนะคะ ก็คือเป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าได้ดูแหละอ่าพูดคร่าวๆว่าเป็นแนวทางให้ แล้วก็กระจังหน้าของเขาคันนี้ เราก็จะเปลี่ยนแปลงให้หมดเลย ford และใส่ในตัวส่วนของตัวไฟนะคะอืมแล้วก็ใส่สติกเกอร์คาดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ลูกค้าท่านใดก็คือแบบว่าอยากได้แนวทางแบบว่าตกแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนก็คือสามารถบอกกับไม้ได้เลย นี่ไงนี่ไงคันนี้ บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นคันที่แบบว่าแต่งแล้วโหดมากๆ แล้วเป็นสีที่แบบทุกคนเห็นก็คือต้องว้าวอ่ะเออสำหรับรุ่นของ XLT อ่าสำหรับตัวนี้คือเราเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้า ford นะคะ เป็นอ่าลายของเมกาปะใช่ไหมอันนี้เป็นลายของเมกานะ เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นในเรื่องของแบบเป็นสีดำหรือว่าอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ แต่อันนี้เราแบบว่าทรงเมกาให้แล้วก็นี่เลยที่เพิ่มเติมเข้ามา ไม่เคยรีวิวไปแล้ว แต่เขายังไม่ได้ใส่ในส่วนของสกู๊ปไปนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นตัวสกู๊ปแบบสูง เป็นทรงฟิตใหญ่ๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลย ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านทั้งหมดเลยอ่ ตัวไฟเราก็ใส่เป็นตัวชุดครอบสีดำด้าน ซุ้มล้อก็หกนิ้วเหมือนที่ไมค์รีวิวไปแล้วก็เป็นยางนะคะออฟโรดตัวนี้ก็ขอบยี่สิบแต่ไมค์ได้ทำการยกตัวนี้ให้กับคุณลูกค้านะถึงสองนิ้วเลย ดอกยางดูใหญ่มากออฟโรดมากอันนี้ก็คือเป็นแนวทางการแต่งแหละเออ แนวทางการแต่งให้กับคุณลูกค้า เป็นไงสวยไหม สวยนะสีนี้เออเป็นสีที่แบบเปิดตัวมาแล้วแบบว่าโดดเด่นมากๆเลยสวยงามจริงๆอ่า แล้วก็มีหลายรุ่นนะคะที่ทางโชว์รูมของเราได้ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าได้ดูแล้วก็เป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าได้ดูก็คือมีหลายแบบมากๆเลยอืม อันนี้ก็แบบ พี่ๆน้องๆที่แบบว่าอยู่ในโชว์รูมของเรานะก็คือแบบรีวิวกันแบบเยอะมากเลยตอนนี้ก็คือมีรถส่งมอบทุกวันมีรถแบบว่าเอาง่ายๆรถไม่ขาดเนาะอันนี้ก็คือมี หลายคันที่บอกว่าเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าโอเค สำหรับวันนี้ไมค์ก็แบบมาอัปเดตคร่าวๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูแบบเพื่อไม่ห่างหายกันไปนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามหลายๆคลิปที่ไมค์อ่า อัดไว้แล้วเนาะในช่องทาง YouTube หรือว่าเพจเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ